เอาวายมาอีกหนึ่งตัวครับ มาครับเปิดนี้อือหือห้าบาทนะครับผม free game ไม่ค่อยจ่ายนะ จ่ายน้อยมากเลย free game โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่เกมซอมบี้นั่นเองนะท่านผู้ชมนะฮะก็ มาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะคนดูนะฮะก็ลุยกันเลยแล้วกันทุนหนึ่งร้อยบาทนะเริ่มที่เป็นสามบาทแล้วกัน นะ นานนะ ลุยครับท่านผู้ชมวายมาแล้วนะฮะยังไง มาก่อนเลยครับผม หนึ่งจุดห้าสิบ ตังค์ ตามด้วยคูณสาม คูณห้านะเออ บวกไปอีกคูณสิบ สามบาท เจ็ดเค เยอะจัดเลยท่านผู้ชม ลุยกันต่อนะฮะเบ็ดน้อยไปก่อนแล้วกันเพราะว่าทุนน้อยมากเลยวันนี้ เอาแล้วครับ มาถ้าอีกตัวหนึ่งอ่ะโคตรแพงเลยนะตัวคูณคนดูได้ตัวอะไร เอาแล้วครับคูณสองช่องก็โอ้โหเต็มกราฟดีอย่างนี้ อุ้ยตัวแพงด้วย เย็ดเคคูณยี่สิบห้าโอ้โหห้าร้อยหกสิบสอง ได้การคนดู คูณสามสิบบึ้มเก้าบาท อืแต่ก็ถือว่าได้เยอะนะท่านผู้ชม ห้าร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับผม super mega win เนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเพิ่ม bet กันหน่อยเฮ้ยแล้ว scatter ยังไงคนดู เข้าไม่เข้านะ เฮิบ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 มาไม่มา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 แล้วเรียบร้อยดีครับรออะไรครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ เดี๋ยวเราไปลุ้น free game กันเลยละกัน สิบห้าฟรีนะครับผมท่านผู้ชมมา let's go เปิดแรกครับ มาไวมาก่อนเลย โอ้โหเสียดายจัด ก้าวมาครับผมแล้วยังไงวายมาหนึ่งตัว สวย สวย และก็สวย ก็มาเลยครับท่านผู้ชม มาเรื่อยๆกันดีครับท่านผู้ชมฟรีในฟรีหรือเปล่า ครับไม่มีนะแต่ว่ายังได้ลุ้นอยู่สามช่องเฟี้ยวได้คนดู สามช่องเราเฟี้ยวได้ไม่มานะครับผมไม่เป็นไรนะฮะ เชล ไว้มา ไม่มานะ แปดสิบเอ็ดบาทนะครับผม big win เฮ้ย free game เพิ่งแบบว่าบวกมาแค่เก้าสิบเจ็ดบาทเองโอ้โหโคตรคุ้มเลย เฮ้ยฟรีในฟรีหรือเปล่าคนดูรอบนี้ยังไงแป๊ก แป๊ก นาน ไม่ลง เอาวายมาอีกหนึ่งตัวครับ มาครับเปิดนี้อือหือห้าบาทนะครับผม free game ไม่ค่อยจ่ายนะ จ่ายน้อยมากเลย free game เดี๋ยวถ้าจบ free game เล่นสัก bet สามสิบแล้วกัน มามามาคนดูยังไง คูณสิบแปดสวยสิบบาทได้อยู่ โอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ free game สิบห้าฟรีได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะเล่นไปสามสิบเลยแล้วกันลุยมีอยู่แปดร้อย เอาแล้วครับได้ลุ้นจากแบบว่าด้านนอกนะอุ้ยนี่ไงตัวนี้แหละแพงสุด นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ คูณยี่ห้าโอ้โห หกพันเจ็ด เอาดิเจ็ดเค free game ต่อเปล่า โอ้โหไม่ลง แต่ได้ลุ้น โอ้โหด้านนอกแตกเยอะกว่าแบบ free game หกพันเก้า มารอบเดียวอะ สุดปะล่ะคุณดู วายมาอีกตัวไหน อ่าสวยตัวนี้ได้อยู่เฮ้ยตัวนี้ตัวไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ตัวคูณมา แล้วคูณผมสองช่องนะอุ้ยก็มาดิครับหวานเจี๊ยบดิอย่างงี้ อือหือคูณสิบสามครับท่านผู้ชมสามร้อยเก้าสิบ โอ้ยตัวแพงเย็ดเค สามสิบคูณสามอุ้ยเก้าพันสาม เวอร์นะอุ้ย วายมาต่อครับท่านผู้ชม โอ้โห เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาท super mega win นะ โคตรเอาอ่ะหมื่นเจ็ดเลยทีเดียวนะครับผมคนดูนะ ฟลุกหรือว่าอะไรไม่รู้นะแต่ที่รู้ๆ กูได้ตังค์ <laughs> ก็โอเคละกันนะครับผมท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เลยนะใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยละกันจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ